สวัสดีค่ะ พบเจอกับสาวอุดรเสียงแจวแจวมาอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเรานะคะเพื่อนๆ วันนี้ แอนจะไม่ทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขายของกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอนจะขายของเป็นยังไงค่ะ วันนี้จะมีการตลกจะมีการฟังผิดฟังถูกบ้างหรือเปล่านะคะ บางครั้งแอนก็ฟังผิดนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเอาไก่สองสามชิ้น แอนก็ไปให้เขาซะสองชิ้นหรือน้อยกว่าเขาว่า บางคนเขาว่าเอาไก่แค่ชิ้นหนึ่งแม่ค้าแม่ค้าวิ่งนะคะเพื่อนๆเข้าใจปะคะวิ่งค่ะ บางครั้งเขาเอาแค่ชิ้นเดียวหนุนแอนไปตักซะสองสามชิ้นลูกค้าร้องเลยนะคะ <laughs> ลูกค้ากลัวกินไม่หมดค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนจะไม่ทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าแอนจะให้น้องสาวของสาวอุดรทำค่ะ วันนี้ไม่มีไม่มีโมเมนต์อยากเข้าครัวนะเพื่อนๆอยากจะ อยากจะชิลๆขายขายอาหารแบบ แบบยังไงล่ะรู้สึกเหนื่อยล่ะค่ะรู้สึกเหนื่อยขายกับข้าวเสร็จก็จะกลับบ้านนะคะ เพราะว่า วันนี้จะทำงานสักแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะแล้วก็จะออก ไปกินข้าวกับครอบครัวนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ ทำแต่งานเดี๋ยวเขาขว้างทิ้งนะคะ <laughs> เราต้องมีเวลาให้เขามั่งนิดนึงค่ะแต่ แต่ก็ทำงานค่ะเพราะว่าหลักๆของแอนก็จะชีวิตติดครัวเหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นแอนนะคะแต่ว่าบาง เขาเรียกอะไรอ่ะบางโมเมนต์เราก็อยากจะอยู่บ้านนอนเฉยๆมั่งอย่างนี้มีเพื่อนถามแอนว่ามีวันหยุดบ้างไหมแอนน่ะมีวันหยุดนะคะเพื่อนๆแอนปกติแอนจะหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆแต่ที่เพื่อนๆเห็นแอนลงคลิป ทำกับข้าวทุกวันน่ะเพราะว่าแอนถ่ายคลิปเก็บตั้งแต่วันศุกร์นะคะแอนไม่อยากให้ ให้ให้ เขามาส่งผักค่ะแอนไม่อยากให้เพื่อนๆ อะไรนะคะเรียก แอนไม่อยากขาดคลิปออกไปอย่างนี้นะคะแอนก็เลยถ่ายทำเพราะว่าแอนยังไม่กล้าที่จะไปถ่ายทำนอกสถานที่นะคะเพราะว่าเหมือนกับเขามองเราตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ยังไม่กล้ายังรู้สึกอายๆเขินๆอยู่ค่ะ แต่ก็จะพยายามออกไปถ่ายข้างนอกมั่งนู่นนี่นั่นมั่งนะคะอย่างวันนี้ออกไปลองถ่ายดูใน ในร้านผงร้านผักหรือที่ซุปเปอร์ที่ เราไปเดินน่ะไม่กล้าค่ะเพื่อนๆเขามองเหมือนกับแอนอายอะไรไม่รู้ค่ะแต่พอมาสถานที่ของเรานี่ไม่อายนะคะช่วงนี้เมื่อก่อนนะอายค่ะแต่ช่วงนี้นะไม่ค่อยอายเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูแอนขายของกันเลยนะคะเพื่อนๆ Nu ska jag öppna, kan du vad heter det fixa vad heter det Thailand? Ja, det var snäll. Bara två. Tack.
ผู้เจ้า <laughs> ลูกค้าแอนมาก่อนเวลาผู้เจ้าแอนใส่เพิ่นไปปักธงไห้เสยใครบอกเพิ่นอยากมาก่อน <laughs> ร้านบ่ทันได้เปิดมุเจ้ามาขอพักกระตูเอิ้นข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอิ้นให้เขามาเฮ็ดงานนำอยู่โอ้ย you know ว่าสิตักข้าวให้เพิ่นก่อนค่ะเอาข้าวไหมวินฮาริส
ทำนิดหน่อย
นิดหน่อยเพิ่นเป็นคนนั่นนะคล้ายๆกับเวียดนามน่ะไหมค่ะเพิ่นเว้าไทยได้จักน้อยนึงค่ะโอเคไหม
ได้แล้ว
Lite varje
Ja, tack. Nej, inte nudlar bara.
Inte nudlar.
Mm, en.
En.
Mm. En.
En. Smaka lite varje.
Det är bra, det är bra, det är bra.
Ja.
Och sen den.
Ja. Den är lite stark.
Ingen problem. Och så den.
Bra.
Jajamän.
Varsågod.
Jajamän.
Den du kan ta, uh, ta sås också.
Likadan.
ลิกระดอนไม่ยังแน่นอบานนี่ลืมค่ะ
Eller นิดหน่อย
อันนี้ อันนี้
Ska du äta med oss?
Varsågod. Mm.
Ska du äta med oss?
Nej, inte nu. <laughs> Måste jobba först.
Jag vill äta ikväll då.
Ja.
Jag kommer hälsa på dig ikväll också och äta.
<laughs> Ta med. Buffet. En.
Eh, en. Jag vill också ha en liten låda med eh, rullar, vad heter det? Vårrullar.
Ja.
Extra.
Extra. Hur många?
tio, tolv.
Ja. Ja. Så. Lite varje.
Jag vill ha den eh, räkor.
Bara räkor.
Räkor och eh,
Revben.
ja.
Ja.
Tack så mycket.
Sa du hon tolv stycken vårrullar?
Tack så mycket.
Sådär.
Och hade du lite sås så är man
Vilken sort tänker du på?
sweet chili.
Så, vad sa du?
Det är en sweet chili sås då.
Ah, ah.
De.
Sådär. Så.
Tack så mycket.
Tack själv.
Det är så bra.
Tack detsamma.
Jag vet inte.
<laughs> Hej då.
Hej då.
ทั้งหั่นทั้งร้อง แสบตาค่ะเพื่อนๆ หั่นได้แค่ล้านนะ สองสามต้นนะคะ ผัดเปลี่ยนกันเข้าค่ะ หั่นใส่ถุงไว้นะ เวลานั้นเราก็เอามากรอกค่ะ ต้นหอมค่ะ อุ๊ย เราจะหั่นสลับกันต้นกับใบนะคะเพื่อนๆ มันจะได้แบบว่า สลับกันไม่เป็นสีเขียวเยอะไม่เป็นสี ขาวน้อยอะไรแบบนี้นะคะ พยายามผสมกัน เวลาเราเอาไปใส่มันจะ มันจะสวยนะคะ Hej hej. Ska ni ta med lite här?
Vi ska äta här.
Ja. Så. Betalar ni för sig?
Eh, nej, vi betalar två. Han betalar två.
Ja. Så. Vill ni ha ris?
Eh, ja, ja, gärna.
Så, vem börjar?
Eh, jag ska ha sånt.
Ja.
Eh, kycklingstroganoff.
Mm.
Och lite makaroner.
Vad bra.
Ja, det blir bra.
Varsågod.
Tack så mycket.
Sådär.
Den.
Kyckling.
Ja, den, den.
Revben.
Ja, så så.
Vad bra.
Ja, tack.
Varsågod.
Köpa med?
Ta med. Mm.
Ja, med ris.
Ja. Båda ska med ris.
Ja, det tar vi.
Mm. Så.
Eh, jag tar gärna allting utom de nudlarna då.
Ja.
Ja.
Så.
Mm. Vad är det för någonting i mitten?
Den är biff.
Ja, det är biff. Ja, men jag, jag vill gärna ha allting så.
Mm.
Jag allt. Mm.
Hej hej. Och se. Så, det blir etthundranittiosex. Den likadan.
Jag tar likadan.
Så,
Ah, tack så mycket.
varsågod.
Hej då.
Tack, tack. Hej då. Hej.
Hej!
Hej.
En dag vi sett det här då.
Ja, det var... Varsågod.
Ja, tack.
Så.
Så ja. Lite grann räkor där, eller det.
Ja, den lite stark idag.
Ja, det är bra det.
<laughs>
Och så lite utav, ska vi se de här.
Så. Den.
Ja.
Det blir bra. Och så några ben.
Mm.
Visst, det går.
Vad bra.
Det är bra så. Tack.
Varsågod.
Tack, tack.
Varsågod. อุ้ยเอิ่นหั่นบ่มื้อเช้าหั่นบ่หยังสิ มื้อนี้หั่นบ่ได้เลยค่ะแต่ขาหักพร้อม หั่นไปจิบกาแฟไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้แอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย ฝรั่งเพิ่นกะ แทะกระดูกเป็นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดู <laughs> คนนั้นไม่แทะค่ะ <laughs> คนนี้โอ้ยตั้งทับสมุดอีกต่างหาก <laughs> นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าเบื่อสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกนะคะ ตกทั้งวันเลยค่ะ เจ้าเห็นไหมค่ะ ต้นไม้เริ่มมาเริ่มเหลืองโรยล่าลงทุกมือทุกมือแล้วนะคะ เขาพร้อมที่สินอนแล้วก็สู้กับหนาวแล้วก็ สิอ่าสู้กับสโนว์กับหิมะนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้เขาต้นไม้เขาก็สินอนพักผ่อนนะคะ เขาจะตื่นอีกทีหน้าร้อนปีหน้าค่ะเพื่อนๆ โอ้ยบรรยากาศน่านอนมากๆ เดี๋ยวสาวอุดรขอตัวกลับไปนอนก่อนเด้อบ่านนี้เพื่อนๆหมดเวลาการทำงานแล้วค่ะ